และจะก่อให้เกิดการเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ สามารถต่อยอดการขยายผล เกาะอินทรีย์วิถีไทยหมู่ที่เจ็ดตำบลท่าไม้รวกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะครับสาวรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้นะครับ
การโคกหนองนาอารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส
พัฒนาการอำเภอ เครือข่ายโคกหนองนา โคกหนองนาอารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติ
นะครับขอบพระคุณท่านประธานนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการและก็ท่านพัฒนาการจังหวัด นะครับปลูกต้นหลวงพึ่งเสร็จอำเภอท่ายางนะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการ นะครับปลูกในแปลง
เลยครับ เพราะว่าลูกกลมมันจะมากกว่าลูกยาว
เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจะ
ไม่ถ่ายป้ายตรงนู้น
ต้องย้อน อันนี้จะเป็นมันบริหมอนหมอนเรามาแปรรูปกินรีด้วยแล้วก็คาร์บอนต่ำด้วยจะ
ที่มีความเจริญ นะครับพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับ
ตัวนี้กำลังเด่นมากในสวนเราส่วนใหญ่เป็นแมลงหางหวี่ค่ะท่าน อันนี้อันนี้แมลงหางหวี่เนี่ยจะเด่นเรื่องของการไปกินไข่หนอน
อีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งผู้ร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันปลูกต้นไม้
ไม้นึ่งวันนี้เราได้เราได้เครื่องมือที่ได้มาจาก
อารยเกษตร
ผลผลิตในสวนเราค่ะที่
ได้เรียนเชิญท่าน
ทำให้มันเพิ่มคุณค่า
ประธาน
ช่วยชิมช่วยชิม
ป้องกัน
อยู่ในกระติก เวลาคนมาดูงานก็ เออเจอแล้วเจอแล้ว ช่วยเรื่องของ
นะครับในส่วนที่สองเป็นสวนต้มยำนะครับก็จะประกอบไป
ค่ะเขาไม่บินเลยค่ะ รั้วสูงประมาณแปดสิบเซนค่ะเขาออกไม่ได้ต้องเปิดให้เขาออกเขาต้องรอให้เราเปิด